ครับได้ครับ
เอา
เห็นแต่
ดูไปแล้ว
ในทีวีครับไปเห็นตัวจริงที ก็เลยวันนี้ได้ถือโอกาสมาไหว้พระธาตุ ครับนครพนมก็เลย
เอาอีกาในก่อนเลยกันนะ
เรา ต้องเอาภาพไปยืนยันว่า มาจริงๆเมียต้องการดู ว่ามาหาลุงพลจริงหรือเปล่า
มาจากไหนคะ
จากขอนแก่นครับ ครับ ครับเขาวงครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ อ้าวป้าคอยแม่
โอ้ สวัสดีค่ะ
เอ้ยผู้งามแท้เห็นแต่ในทีวี
แต่ในทีวีใครอยู่บ่เห็นใน
ป้า แต่ตัวจริงเมียเป็นสาวก็ในทีวีอีก
ใคร อยู่บ่
<laughs>
ผู้ดีผู้งามครับ
ใครอยู่บ่เห็นในโทรทัศน์
ผู้งามผู้ดีก็ในทีวีอีก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าคอย สวยครับสวยสวยสวยขอกราบลาเลยครับเด้อครับขอบคุณอะไรครับผ้มครับสวัสดี
ได ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ นี่ละงวดนี้ออกแท้งวดนี้ผมมาไหว้พญานาคแล้ว
ครับผมครับ
มา ไหว้ปู่เขาแล้วสองซีนี่
ได้ยินไหมคะ
ครับสองซี
จำ
ครับ
ขอถ่ายได้ไหม FCC นี่ชอบ
ได้ได้ครับได้เลยได้เลย มาไหว้ขอพรพญานาคนะ ไหว้ขอพรครับแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ คิดเป็นสูงดีกันว่าแห่
วะมันคือแดดใช่วะ
เอา
ฮะ ออกมาเลยโอ้ยคุณป้าผมหมอฉันแหมคุณป้าผมเลยวะ
FC FC บอกว่ามาให้ได้เพราะว่าต้องเอารูปไปยืนยันให้ภรรยาดู <laughs>
อ๋ อ
ต้องมาให้ได้นะ
หากระโปรงใส่เล่นก่อน
มาใหม่เลยนะลอง
อืม
มาใหม่
อันไหนมาใหม่
นี่เด้นี่ มาใหม่หมดแล้วแหละมาเมื่อคืนนี้
คอยบริยากได้สูง
ที่อันนั้นไลฟ์สดอยู่นี่ เสื้อก็
อันไหน
นี่แหละนี่ มาใหม่หมดเลยเสื้อคลุมก็4 ทุ่มมาเมื่อคืนนี้ เจ้าใส่ก็สวยเหมือนผอมลงเนาะใส่อันนี้มันแนบ ก็เห็นเจ้าร้องเพลงอยู่
ลองสิเลย
เอาอัดแผ่นอยู่นะ เอาว่าโอ้ยมาลอง
ฮะ
ทำไมมันร้อนแท้อันนี้ ก่อนนะลองก็มา
มาดูเสื้อผ้า
ดูเสื้อผ้านะคะ ไม่เห็นนะลองป้าจำลองตั้งแต่นานละ2-3 วัน4 วันละ
ค่อยไม่ได้อยู่เนาะเขาก็ไปหาคอนเทนต์เอาเอง
เออ
เราจะมานั่งหมกมุ่นถ่ายอยู่นี่เราก็ไม่มีคลิปส่ง
ไม่มีคลิปส่งจริงๆนะลอง
เราไปเราก็ไม่ได้ทิ้งลุงป้าก็อยู่เหมือนเดิม
จ้ะ ช่วยสักหน่อย
แล้วเขาเลือกกันไหม
จ้ะ
เอาสีจัดๆได้ของค่อยอันนี้มันมืดโพดอยากให้อยู่
ใช่ อันนี้สีแบบนี่สีแจ่มแบบนี้
สี
กับแบบนี้เจ้าใส่นะ อย่างนี้ แล้วก็สีอย่างนี้สีส้มนี่ดิ มันแป๊ดโคตรบอก นี่สีนี้มันสวยได้ สีนี้นะนี่
มึง
อันนี้มันอยากมืด พอดี
200บ่
จ้ะ
150
อู้ย150ไม่มีหรอกมันมา200ก็ขาย250แปะนึงนะก็5
สีนี้คือ
สีนี้แหละสวยสำหรับเจ้านะกระจกนะ
ค่อยบ่เอากระจกดอกค่อยหู้
งานอันนี้ก็สวย
ที่เอาผู้เหลือคำ
เจ้าเตะเธอดูก็รู้แล้วล่ะอันนี้มันอยากอึม แต่มันก็สวยอีกอย่างหนึ่ง สีอันนี้มันแจ่ม
สีฟ้า ไม่สีฟ้านะ
สี ฟ้ากับเลือดนกค่ะอันนี้นะฟ้ากับเลือดนกเด้อเอาเจ้าระหว่างสองตัวนี้
สีฟ้าก็เลือดนกเนาะ
อันนี้สีชมพูผสมกับสีกลม
ใส่ตัวไหนก็ได้กับเสื้อนี่
สีเหลือง จ้า
อุ้ยอุ้ยยายถือ
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้ใส่ได้แล้ว ปวดเนี่ย จ้า จ้ากิน กินค่ะ โอ้ย ไปสวยบ่อันนี้ สวยไหม
ก็เห็นเจ้าใส่อยู่อย่าง
ได้แม่ขวัญตาเนี่ย
คนซื้อให้บอก
เปล่าซื้อเอง ซื้อมั่ง อยากได้กระโปรงไปใส่เล่น น้าอ้อนี่สวยบ่
จ้ะ
อ้อสินี่ อะไร
สวยอยู่เด้
หรือมืดวะ
ย่าคำใสบ่
มืดบ่
อ่ะแม่
มืดมืดอยู่
ในกระเป๋าแม่อยู่ไหน
โอ้ยไว้หันละยังไม่ได้เมื่อไม่ใช่เหรอ อ๋อสีนี้สวยไหม
สวย
อืม
แต่มันคือเสื้อสั้นแท้
อ๋อก็นี่ซ้ำตัวเนี่ย
เพียงหัวเข่าเหรอ
อืม
อ๋อมันเป็นกระโปรงเพียงหัวเข่า
อืม เพิ่งไปเปลี่ยนเอาสีฟ้าวะวะ
สีนี้แม่มีเยอะไหมล่ะ
อืม
เออถ้าไม่มีถ้ายังไม่มีก็เอาสีนี้แหละ
แตงโมลูกโตๆรสหวานและประทานติดอกติดใจ
นั่นนั่นเฮียแล้ว อันนี้ช่างตั้มอันนี้นัดอ่ะ
มา เดี๋ยวค่อยอ่านเอา
สองคน
สองคนก็คือหลายแท้
เอ้าก็มันสองสามบินหนุน
ไปยากคำใจไปนะ เปลี่ยนใหม่วะ เปลี่ยนเอาสีฟ้า
ก็ยังบอกอยู่เจ้าใส่สีฟ้าน่ะมันสวย
ยาย
เออ นั่นล่ะ นี่แหละ สวยแล้วฟ้านี่
โหเขาเอาเตียงมาให้แล้วบ่
เอาให้ตั้งนานแล้ว
บ่
ผ้าห่มเออ
ผ้าห่มด้วยไหม
มีผ้าห่มมีผ้าปูสอง
เอ อ
แล้วก็มีหมอนข้าง
อืม
ข้างใน
สวยค่ะ
หมอนข้างสองลูก โอ๊ย ว่าจะขึ้นไลฟ์แต่พ่อก็ยัง
แต่ว่าอันที่นอนกับอันนี้น่ะมันไม่อันนี้ต้องขั้นที่นอน เออต้องขั้นลูกค้ามันเห็น
นั่นแหละนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ลูกค้าเห็นไม่ดียาย
ฮะ
ไม่งั้นเจ้าก็เอาตู้หรือเอาผ้านำมา
เดี๋ยวค่อยจะเอาผ้าตูดอันนี้มาตรงนี้แล้วก็เอาผ้ารองไว้
ผ้า เออ ไม่ให้เขาเห็นเพราะว่าเราทำมาค้าขาย
นั่นแหละค่อยก็ว่า
สีนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปดูแม่ขวัญตา อะไรทำอะไรคุณยาย
ข้าว
สวัสดีค่ะ
เรียกก็มาไม่ทันยีโล
ฮะ
เรียกตัวมาไม่ทันมีแต่ปลาทอดกับแกงบุงปลา
แกงอะไรอะ ไม่เป็นไรหรอก คำแรม มีคนกินกับยายก็ภูมิใจแล้ว
นะ
มาแต่ข้างโฆษณาแม่
อันนี้อะไรอะแกงตะบ้านะ
ตาม
เจ้าบัวแกง
อืม
แกงมาแต่พุ่นนะ
แกงบ้านยายฮันนี่
เดี๋ยวเอาข้าวเจ้ากันเด้อ อยากกินข้าว กินข้าวเจ้า
หกไหม
ปู
ไม่ มันไกลเกินมันจะหก
มาปลาเปรี้ยวเปรี้ยวมานี่เปรี้ยวมานี่ น้องเปรี้ยวนั่นนั่นนั่นเซเซมีเซอีแม่นี่
อ่ะ นี่คนนี้ คนนี้เอามาให้รับประทานแม่
เห็นบ่นี่เซ
ขวัญตา
วันนี้ค่ะ แม่ขวัญตานั่ง
ค่ะ
ตายมากลูก ลูกหนีกูกลับบ้านแล้ว
อะไรนะ อันนั้นไม่มานอนนี่ละบอนูนา
จ้าเพิ่นจะเฮ็ดตลาดว่าสัตว์ย้าย
แกกินยาเลยนะ
โอ้ยโอ้ยตั้งสองหม้อเลยเนาะ สองหม้อเห็นหม้อใหญ่ขนาดนี้ก็หม้อขนาดนั้นแบ่ง ต้มหม้อใหญ่ก่อนหมอแล้วก็แบ่ง อืม